หลังจากที่เดินทางไปภูลังกาก็มาครับต้นภูลังกาอยู่นู่นครับไกลๆลิบๆระยะทางก็จากนี่ไปถึงภูลังกาก็11 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ท่าเรือโนนสวรรค์นะครับ ก็เป็นท่าเรือที่ หน้าผมจะ ส่งคนมาขึ้นเรือครับนะครับ ฝากไว้น้ำครับพี่ๆน้อง FC ที่มาเที่ยวบึงโขงหลงนะครับ แล้วหลังจากที่ไป ขึ้นภูลังกาแล้วนะครับ อยากมาเที่ยว ข้ามนั่งเรือข้ามไป กราบไหว้สักการะปู่อือลือนะครับ ก็ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ท่าเรือบ้านโนนสวรรค์นี่ครับ น้องเพิ่นเจ้าของท่าเรือ มีเบอร์โทรศัพท์บ่
ครับผมมีครับผม
เอาขอเบิกเบอร์แน่
0625461340 ครับผม
062 546
1340
1340 ครับท่าเรือบ้านโนนสวรรค์นะครับ ฝากไว้น้ำครับพี่น้อง FC ครับผม ผู้ใดที่เขามาเบิงมาติดตามในช่องแล้วนะครับ ขันมาเที่ยวบึงโขงหลงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมานั่งเรือข้ามไปไหว้ปู่นะครับไหว้ปู่ขอพรขอโชคขอลาภนะครับ จุดแลนด์มาร์คสำคัญหลักๆของ บึงโขงหลงนะครับก็มี ภูลังกานะครับ แล้วก็ ข้ามไปไหว้ปู่อือลือนะครับผมณบึงโขงหลง ตอนนี้แม่บ้านผมก็เริ่มที่สนใจ หม้อข้าวหม้อแกงแล้วครับ นี่ฮะ โอ้ อันนี้เฮาปลูกอันนี้เองเนาะอุ้ย ครับนี่ โอ้ พืชกินคน
กาบหอยแครง
อ๋อกาบหอยแครงสวัสดีเขา
ไม้กินแมลงปกติจะได้เห็นในการ์ตูนในเกม ในสารคดี
นี่ครับโอ้ไปได้มาแต่ใสมาขยายพันธุ์
ตัวนี้มาจากมหาลัยครับผม
โอ้
โจ้ครับ
โอ้ตะกี้อยู่แม่โจ้เตะ
ครับ
โอ้นี่ลูกศิษย์แม่โจ้ นี่ครับ เน็บ
นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้และวิจัยพันธุ์ไม้กินแมลงครับ
โอ้ก็คือจังหม้อข้าวหม้อแกงนี่ติ
หม้อข้าวหม้อแกงลิงเฉพาะหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่มี 80 กว่าสายพันธุ์
เพิ่นนี่ลงไปเพิ่นก็ปิดฝากลับรถ
ครับ
ถ้ามีแมงลงไป
แต่ละต้นสิบ่คือกัน
สีสันเนาะ
ครับอยู่ในนี่80 กว่าสายพันธุ์เกินครึ่งในนี้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติแล้วครับ
โอ้
เก็บรักษาสายพันธุ์ไว้อยู่นี่ครับไว้ถ้าศึกษาไว้ให้คนรุ่นหลังได้เบิ่ง
หรือว่าผู้ใดอยากซื้อไปเลี้ยง
ขายนำ
ก็มีขาย นะครับ
เป็นโรง
ซื้อหยังเนาะน้องซื้อหยัง
คือน้องเสือครับ
น้องเสือครับ เบอร์โทรอยู่ในคลิปนะครับ ผู้ใดสนใจอยากได้ไม้ประดับนะครับ ฝากไว้นำของน้องซ้ำน้องชายผู้หนึ่งล่ะเพราะว่าหน้าแท้ๆผมเฮ็ดงานอยู่กับเพิ่น นะครับ นี่ อันนี้ท่าเรือโนนสวรรค์เป็นท่าเรือของเพิ่น นะครับก็ ฝากไปในทางช่อง YouTube นะครับ ผู้ใดที่สนใจต้นหม้อข้าวหม้อแกงนะครับ หรือไม้แปลกไม้สูญพันธุ์ไปแล้ว ที่ว่าทางมหาวิทยาลัยวิทยาลัยแม่โจ้เนาะเพิ่นเป็นวิทยาลัยเกษตรอยู่แล้ว
ครับผม
เพิ่นสามารถ ฟื้นฟูหรือ กู้ พืชที่สูญพันธุ์ไปแล้วกลับคืนมาได้
สายพันธุ์ขึ้นมา บางตัวประกาศสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ปี 2000 ครับผม 24 ปีที่แล้ว
อืม อืม
ประกาศสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ ก็มีเก็บรักษาสายพันธุ์กำลังพัฒนาขึ้นมา
อ๋อกับพัฒนาขึ้นมาใหม่เริ่มผสมสายพันธุ์ขึ้นมา
แม่นครับ
ให้กลับคืนมาสู่ธรรมชาติคือเก่า
กลับคืนมาคือเก่าอาจสิบ่ได้คืนธรรมชาติคือเก่า เพราะว่าในธรรมชาติหม้องมันอยู่อะมันถูกทำลายไปแล้ว
อืม เฮาก็อาศัย
กลายเป็นที่ลานเราก็อาศัยว่าเก็บนำบ้านคนไว้
อืม
อย่างน้อยน้อยก็ให้มันเหลือไว้เป็นไม้สายพันธุ์ไทยเราครับผม
อื ม กับผู้ใดอยากได้ไปดูแลหรือ ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ ก็สามารถโทรมาหาเพิ่นได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้เครื่องต้นคลิปนะครับ กับเพิ่นก็สามารถส่งไปให้ได้คือกัน ขอแค่มีความว่าอยากได้ก็พอแล้ว นะครับอู้ต้นใหญ่ๆก็มีครับพี่น้อง นี่แหละครับความรู้บ่มีขีดจำกัดในการเรียนรู้นะครับ เฮาสร้างเฮาแปลงสายพันธุ์ขึ้นมาได้ต้นไม้สิ่งที่มันหายไปแล้วมันก็สามารถกลับคืนมาได้คือกัน อู้ พี่น้องเอ้ย นะครับ นี่ บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ ผมก็เพิ่งเห็นเด้ปกติแล้วนี่ก็ไปใช้บ่ค่อยพอได้ต้นหมอข้าวหมอแกง นะครับนี่ไง อันนี้ มาจากสุราษฎร์สตูลเนาะ
ครับ
ภูเก็ตบึงกาฬโอ้นี่ของบึงกาฬจะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็คือพื้นที่ที่นำต้นไม้มา แล้วก็มาเฮ็ดสายพันธุ์มันสามารถไอ้นี่กันได้บ่
ผสมกันได้ครับผม
ผสมกันได้แม่นบ่
หลายๆตัวในนี้ก็เป็นลูกผสมที่ผมผสมขึ้นมาเอง
โอ้ผสมขึ้นมาเอง
อนุรักษ์ด้วยแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ด้วยครับผม
โอ
คืออย่างตัวนี้ล่าสุดผมผสมขึ้นมา
้ นี่บ่
ครับ
อุ้ยดูดิเทน้ำเต็มเลย โอ
ลายขึ้น
้ ก็คือเราสามารถแปลงสปีชีส์เพิ่นขึ้นมา
แม่นครับครับง่ายๆเลยคือมีเกสรตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
ไม้กินแมลงนี่มันเป็นเกสรแยกเพศอยู่แล้วครับ
อ๋อ
สิมีจั่งซั้น
โอ้นี่
ดอกตัวเมีย
ครับนี่นี่นี่ นี่คือดอกของเพิ่น
ดอกตัวเมีย
นี่ดอกตัวเมีย
ดอกตัวผู้นี่
ดอกตัวผู้จะเป็นแบบใดบ้าง
เป็นแบบนี้ครับ
โอ้
ตัวผู้
นี่ตัวผู้จะยาวครับ
ตัวผู้จะเป็นเกสร
ครับ
ตัวเมียจะเป็นฝัก
เวลาเขาเอามาอย่างไรเขามาแตะกัน
เราก็จั บเอาเกสรซุมนี้ที่มันบานแล้วเป็นละอองนี่ไปเขี่ยใส่ตัวนั้น
ครับ อ๋อ
เราก็สิได้สายพันธุ์ลูกผสมขึ้นมา
โอ้โอ้โอ้
ครับ
นะครับดู อันนี้อีหยังนี่
เหยือกน้ำกินแมลงครับ หรือว่าซาลาซีเนีย
ก็คืออยู่ในนี่คือมีแต่สายพันธุ์กินแมลงทั้งนั้น
เป็นไม้กินแมลงทั้งหมดครับผม
ครับตัวน้อยก็มีครับ ตัวน้อยๆก็มี
ครับ
อ๋อ
กำลังเพาะอยู่ข้างในหุ่นคแมนเบิดเลยครับ
อ๋อผู้ใดสนใจ ตามนั้นครับผม เดี๋ยวเราสิทำการลงเรืออยู่
กอกน้ำมัน
ฮะ
ครับเดี๋ยวข้างหน้าเลยนะครับผมแนะนำให้มีน้ำดื่มบริการฟรีครับดื่มน้ำแล้วมาเอาขวดนะครับ
บ่ ขวดเปล่ามีอยู่แล้วอยู่เทิงรถปุ่นล็อกรถ
อันเดี๋ยวมีน้ำดื่มให้ครับผมดื่มน้ำเสร็จเขาก็เอาขวดน้ำเขาดื่มแล้วนะครับ
ครับผม อ๋อ
ถือไปน้ำเกลือยา
ไปเถอะไปถือเอาสั่น
ครับ
ถือเอาน้ำนองเพิ่นก็ได้ เพราะต้องมีหยังแน่ล่ะลงหาเพิ่น
นำบายสีชุดไหว้นะครับ ค่าเรือเราจะเป็นรอบเหมาลำนะครับ ไปส่วนตัวเลย300 ครับผมไปทั้งหมด3ที่เกาะดอนโพเกาะดอนแก้วแล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ
บึงโขงหลงมีที่ไหว้ทั้งหมด3ที่จะพาไปครบหมดเลย
ครับ
ไปพร้อมเรือกลับพร้อมเรือคนขับเรือจะคอยรอรับคอยแนะนำแต่ละจุดแต่ละจุดให้ครับอันนี้
อันนี้ชุดวาย
บายสีชุดไหว้ที่เกาะไม่มีอันนี้เราบูชาจากท่าเรือได้ครับชุดละ100ครับผม
เอาชุดหนึ่งจับน้ำกันบายน้ำกัน
ครับผมจากธูปให้2
โอ้นี่ชุดนี้งามอยู่นี่
ครับ
มันเกิดอย่างนั้นเบิดอยู่
จากธูปให้ 4ชุดนะครับ1คนจะได้ธูป2ชุดแบบนี้
ชุดนี้ละ ครับ
ไหว้ที่เกาะดอนโพ1ชุดเกาะดอนแก้ว1ชุดนะครับ
ครับผม
ธูปเสี่ยงโชคนะครับในไหหยิบได้เลยนะครับสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค
เอา
คน
เพราะว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเพิ่นก็ให้ดอก
ตักใส่บายสีน้ำมะไหวเลยครับผม
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ค่าเลือใจเลยบ่
ก็จะให้น้องไปเลยก็ได้บ่เป็นหยัง
ครับ
คุณ สแกนซะพอ
สแกนก็ได้ครับผม
บ่ถ้าจะได้หวย
เอา เออ
เครื่องถูกไปเท่าไหร่
ไป ตัวนี้ ครับ
ครับน้ำดื่มเตรียมไว้ให้บนเรือแล้วนะครับผม
ครับเดี๋ยวก็ พวกน้องๆมาอีกคือเก่าเดี๋ยวหน้าเพิ่นก็โทรมาหาดอก
ครับ ครับผม
น้องสาวผู้อยู่เมืองนอกเดี๋ยวกับเพิ่นก็มา กำลังตอนมื้อนี้ผู้น้องเคยเพิ่นไปขึ้นศาลอยู่เสือสิได้มา ขออนุญาตออกนอกประเทศเอา
ครับ
โอ้ย เพิ่นว่ามึงคือไปก่อนกูเพิ่นว่า
300บ่เลย
ครับผม
นี่ครับซื้อหยังก่อนลืมซื้
ชื่อเสือครับผม
อเสือเนาะ
ชื่อเสือ
นี่ครับ
ค่ะ
ไป เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือครับ ไปไหว้ปู่ครับผม
ขอบคุณครับ เรือลำสีเหลือง
แบตก็เหลือน้อยครับแต่ว่าก็ ถ่ายทอด ให้พี่ๆน้อง FC ได้ดูได้ชมกันนะป้าเอา
ครับ
โอ้เตรียมน้ำมันพร้อมเลย
ครับเอากันไว้ซื้อ
<laughs> กันหน่อยดิ มันจะได้เอามือพายได้เนาะ <laughs> ลำสีเขียวธงสีเหลืองมาดิ
พี่ครับตามผมมาเลยครับลำทางไกล
ถ่ายรูปก่อน
วันนี้ก็กำลังจะ ไปลงเรือครับ ข้ามไป กราบไหว้สักการะ ปู่อือลือนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาขึ้นเรืออยู่ที่ ท่าเรือบ้านโนนสวรรค์นะครับ เป็น ท่าเรือของน้องเสือ นะ
ว้าวว้าวว้าว
ของน้องเสือ
ได้ขี่เรือแล้ว
ช่วงนี้ก็ ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่จะเดินทางมาพรุ่งนี้มะรืนก็ โทรเช็คโทร สอบถามไว้ก่อนนะครับ เบอร์ก็อยู่ข้างต้นคลิปที่พูดกันไปเมื่อกี้แหละนะ วันนี้กัปตันเรากำลังเตรียมเรืออยู่ <laughs>
บ่พูดก็บ่ได้ข้ามไหลไปทั่วที
มันออกไปเลยตี นี่เดี๋ยวเราจะดื่มน้ำก่อนเดี๋ยวเพราะว่าเราจะเอาขวดน้ำไปใส่ น้ำทิพย์ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้อง
ลูกเฮา
เอา ตอนนี้เรา กัปตันเรากำลังเอาเรือออก
นั่งคนละทางก่อน
หายแล้วครับ โอ้นี่ ตู้น้ำ ผมก็ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่ผมจะอยู่ได้สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนนี้แบตผมใกล้จะหมดแล้วเหลืออยู่แค่ 20% เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะเลยครับ เกาะแก้วเกาะโพก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่นเกาะแก้วเกาะโพนะฮะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นหาดนะครับ หาดที่คนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬอำเภอบึงโขงหลงเนี่ยเขาก็จะมาเล่นน้ำเล่นสปีดโบ๊ทเล่นเครื่องเล่นทางน้ำนะกันฝั่งนู้นนะครับนู่นมันจะเป็นชายหาดหมดเลยนะครับฝั่งนู้นชายหาดหมดเลย นะ ส่วน ของเราก็จะข้ามไปไหว้ พ่อปู่อือลือนะครับที่นู่น ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น ภูลังกานะครับ ภูลังกาที่เรา เพิ่งไปขึ้นมาเมื่อเช้านี้นะฮะ ตอนนี้ก็ ออกจากภูลังกามาก็มาลงเรือครับนี่ โชเฟอร์เรา ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่จะมาเที่ยวบึงโขงหลงนะ ฝากท่าเรือโนนสวรรค์ นะครับท่าเรือบ้านโนนสวรรค์ไว้อีก หนึ่งท่าแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะไปนู่นนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีเห็นบอกว่าอย่างนั้นนะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลางน้ำนะครับกลางแม่น้ำเลย กลางบึงไม่ใช่กลางแม่น้ำเราอยู่ที่กลางบึงโขงหลงนะครับ ดู ภาพบรรยากาศณตอนนี้นะ เราใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะครับ เราก็จะมาที่ เกาะโพก่อนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเทียบท่าฝั่งไหนขึ้นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา ต้องรอให้ กัปตันเราเป็นคนเทียบท่าแล้วจะได้ขึ้น เราก็จะมาไหว้สักการะปู่นะครับผม อ๋อเราจะมาขึ้นเทียบท่าฝั่งนี้
อันนี้ก็เกาะบ่พอ
ฮะ
อันนี้ก็เกาะ
เป็นเกาะคือกันแต่ว่าน่าจะเป็นเกาะสนมตัวนั้น ถามว่าผมก็ไม่เคยมาขึ้นเกาะนะ ไม่ใช่ว่า ตอนเด็กอยู่ที่นี่ก็จริงแต่ว่าผมไม่เคยมาขึ้น ข้ามมาไหว้ปู่เลยแต่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเหมือนกันนะครับที่ผมจะได้ มาขึ้น ไปไหว้ปู่ศรีสุด ปู่อือลือนะครับผม ก็ไปขอพรจากปู่นะพี่น้องนะ
อันนี้กู้นะ
ปู่อือลือ ตอนนี้เราก็ มาถึง เกาะเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่า เดี๋ยวเรือเราจะอ้อมไปจอดฝั่งนู้นนะครับ น้องเขาจะขับเรือไปจอดรอรับเราอยู่ฝั่งอีกด้านหนึ่งเรามาลงด้านนี้ครับแล้วก็ มาขึ้นด้านนี้แล้วจะไปลงด้านนู้นนี่ เราก็จะเดินข้ามไปที่เกาะปู่นะครับ ข้างล่างผมก็ไม่รู้นะว่าเป็น พื้นดินหรือว่า พื้น เขาเรียกว่าเหมือนไอ้นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เหมือนพื้น วังคำชะโนดนะครับ เอ้า มาเจอพี่สองคนนี่แหละ นี่ดิ
เรียกวันผู้หญิงเดี๋ยว
นี่
เก็บค่าบริการเดี๋ยว
เสื้อขาวสองคนนี่
เรียนเด็ก20ผู้ใหญ่30ต่างชาติ
นี่ครับ ไป มาดูผลไม้เฉพาะถิ่น <coughs> ถามว่าถ้าได้น้ำปลาหวานนี่น่าจะแบบ
ใช่ค่ะ
แจ่มเลยอ่ะ
แช่น้ำปลาหวานนี่เลยค่ะ
ครับเนาะทำไมเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกกะปิจะดีมากแต่ไม่มีกลิ่นเราไม่เลยเอามาก็จะเอาตัวนี้พริกเกลือตัวนี้มาแทน
ใช่ใช่ อ๋อ อ๋อเฉพาะมีเฉพาะที่บึงโขงหลง
ใช่ค่ะเป็นไม้ป่าเฉพาะถิ่นทีเนี้ยรอบบึงอ่ะที่จริงมันเป็นไม้ป่าที่เกิดรอบบึงเองเยอะมากแต่ทีเนี้ยชาวบ้านเขาล้างป่าเพื่อจะปลูกยางพารา
โอ้เพิ่นล้างปลามันก็เลยสาบมันก็เลยสูญพันธุ์แน่
มันก็เลยแมนค่ะบ้านเฮาเอิญมันสีดับแล้ว
ก็ไม่ ในมันจังสิปลูกได้บ่นี่
ปลูกได้ค่ะ
เอาในมันกินได้บ่
ได้
ได้คือกัน
ได้ค่ะกลืนได้เลยฟิวคือจังเขากินหมักไฟเนี่ยค่ะ
อ๋อ มันสิเป็นรสชาติหวานบ่ในมัน
เปรี้ยวอมหวานค่ะ
เปรี้ยวอมหวาน
แมนค่ะแต่คือต้องกินกับพริกเกลือค่ะ
โอ้อันนี้ขายจังได
อันนี้กล่องละ50ค่ะส่วนสรรพคุณก็ตามป้ายเลย
อ๋อ
ตัวเนี้ยมันเป็น
เป็นไม้ยืนต้นแม่นบ่
ไม้ป่าที่เป็นสมุนไพร
มะแปรมชะมางมะดันแดงบงนั่ง ชื่อเพิ่นบ่นั่น
ใช่
โอ้แล้วแต่ไผสิเรียก
แล้วแต่ใช่ค่ะ แล้วแต่พื้นถิ่นที่เขาเรียก
อ๋อ มะแปม
แต่บ้านเฮาเอิ่นหมักแปมภาคกลางเขาจะเรียกมะดันแดงค่ะ
ครับผม อ๋อนี่ครับอ้าวเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะเข้าไปหาปู่เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ไปไป